ช่อง เจ็ด เอช ดี บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน บริษัทสารดีจำกัด เสนอ รายการเรื่องจริง Night Life นำเสนอโดยน้ำดื่ม Regency เครื่องปรับอากาศ Carrier Copper สิบเอ็ด คุณผู้ชมครับ ถึงเวลาแล้วละครับกับเรื่องจริง Night Life นะครับ ซึ่งเราจะพบกันเป็นประจำแบบนี้ทุกคืนวันเสาร์สี่ทุ่มครึ่งทางช่อง เจ็ด เอช ดี กับ Variety สาระดีๆนะครับที่เราพร้อมเสิร์ฟให้ทุกคนก่อนนอนด้วย แขกรับเชิญในค่ำคืนนี้เรียกได้ว่า หายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงครับ แม้เส้นทางบันเทิงเนี่ยจะห่างหายไป แต่เขาเนี่ยกลับไปเฉิดฉายในเส้นทางเกษตรกร แล้วก็มีทีท่าว่าจะไปได้ดีเลยทีเดียวแหละครับ ถึงขั้นวางแผนเกษียณ แล้วก็ใช้ชีวิตบั้นปลายด้วยการเกษตร เรื่องจริง Night Life ของเราขอต้อนรับดาราหัวใจเกษตร โจโจ้ไมออกซี่ ผมมั่นใจนะครับว่าคุณผู้ชมน่าจะคิดเหมือนผมนะว่าพี่โจโจ้ครับจากนักแสดงเนี่ยจะเรียกว่าตอนนี้เราผันตัวเป็นเกษตรกรตัวจริง ใช้คำว่าตัวจริงได้หรือยัง
ได้แล้ว
ผมย้อนเวลานิดนึง ในสมัยเป็นนักแสดงเนี่ยเราอยู่วงการบันเทิงมากี่ปี
ยี่สิบห้าปีราวๆ
ยี่สิบห้าปี
ถูกต้องครับ
ตั้งแต่กี่ขวบพี่
ตอนนั้นเนี่ยเข้าวงการใหม่ๆเนี่ย คือต้องบอกเลยว่าอายุแถวสิบแปด สิบเก้ามันก็สามสิบกว่าปีมาแล้ว
ใช่
แต่เข้าวงการบันเทิงแบบมาเล่นภาพยนตร์สตรีเหล็กเนี่ยก็คือตอนอายุประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบหก นั่นนั่นนั่นคือยี่สิบหกปีมาแล้ว
แล้วผลงานอะไรที่ทำให้ทุกคนรู้จักพี่ครับ
สตรีเหล็กเลยครับ
อย่างนั้นเลย
สตรีเหล็กเลยแล้วให้ผมเนี่ยไป test ผมยังไม่รู้เลยไป test ภาพยนตร์ให้เล่นเป็นกระเทยขายเงาะอะไรเงี้ยเออ
เอ้าแต่พี่แมนขนาดเนี้ยตอนนั้นแรงบันดาลใจมาจากไหนไปไปก๊อปใครมา
เออ ไม่ได้ก๊อปใครเลยคือจริงๆก็เล่นก็มั่วๆไปแล้วก็มีความรู้สึกแบบเอ้ย test ไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะเล่นแล้วมันไม่อินเลย
อ่า
อ่าปรากฏว่าเขาอาจจะชอบ movement ของเราเนี่ยคือคนนี้แล้วตอนนั้นเล่น weight เต็มที่ด้วยแล้วก็มีการเปิดกล้องถ่ายประมาณวันแรกสองวันแรกเล่นไม่รู้เรื่องเล่นไม่เป็นจนปวดหัวไปนั่งอยู่คนเดียวจนป้าแจ๋วยุทธนาโลพันธ์ไพบูลย์บอกเธอเป็นอะไรของเธอเนี่ยบอกผมเล่นไม่ได้ผมพยายามจะเล่นเป็นกระเทยเล่นไม่ได้กระเทยนะเขาคิดว่าเขาเป็นผู้หญิงเธอต้องเล่นเป็นผู้หญิงไม่ใช่เล่นเป็นกระเทยอ๋อถึงมาคลิกแบบอ๋อโอเคเราต้องคิดว่าเราเป็นผู้หญิงแล้วเราจะจับแก้วแบบผู้หญิงยังไงไอ้เรามันเล่นเป็นกระเทยเลยไง
เออ อืม อืม อ๋ อ
ถูกไหม
โอ้แสดงว่าพี่พี่สำเร็จในวงการบันเทิงได้จากประโยคนี้จากป้าแจ๋วเลย
จากป้าแจ๋วเลย
ว้าว
อันนี้คือไขแล้วทำให้ผมเนี่ย ได้เล่นกันแบบสนุกสนานเลยหลังจากวันนั้นไม่เครียดเลยทีแรกเข้ากองเล่นแล้วแบบมันยิ่งเครียดยิ่งเล่นไม่ได้
อืม
เพราะว่าเราเราไปถึงเรา full acting เลยไงเป็นกระเทยเลย
ครับพี่
point คืออยู่ตรงนั้นป้าแจ๋วบอกไม่ใช่เธอจะจับแก้วเธอจะแต่งหน้าเธอต้องคิดว่าเธอทำได้ไงสวยกับผู้หญิงได้ยังไงไม่ใช่แบบไปแรงแบบกระเทยเลยโอ้ยยาวเลย
สตรีเหล็กคือสร้างชื่อเสียง
ใช่ครับ
แล้วผลงานที่ทิ้งไว้สุดท้ายก่อนจะผันตัวเป็นเกษตรกรคืออะไรครับพี่
อืม ก็มีขวัญใจไทยแลนด์มีหนุ่มศรรามกับกบสุวนันท์ก็เป็นซิทคอมเหมือนกันแต่ก่อนหน้านั้นคือบ้านนี้มีรัก
อืม ครับ
ซึ่งเล่นมาสิบเอ็ดปีแต่ว่าขวัญใจไทยแลนด์เนี่ยจริงๆมีซีซั่นสองนะไปเจอโควิดซะก่อน
ก็เลยต้องหยุด
เราก็หยุดยาวสามปีสิ่งที่เราทำอยู่เป็นอาชีพมันหยุดไง แล้วสิ่งที่เราคิดมาตลอดเรื่องของเกษตร กับที่ดินของเราที่มีอยู่ มันสานกันพอดี
อืม อ๋อนั่นแสดงว่าระหว่างที่เราแสดงไปด้วยวงการบันเทิงไปด้วยเนี่ย เราคิดเสมอว่า อีกหน่อย เราก็จะเป็นเกษตรกร
ใช่ก็คือก็คือจริงๆมีที่ดินของตัวเองเข้าไปทำนะไปปลูกต้นไม้ไปอะไรอยู่เรื่อย
งั้นแสดงว่าตอนที่พี่อยู่หน้ากล้องอ่ะ ใจอ่ะไปอยู่ที่ฟาร์มเราแล้ว ไปอยู่ที่สวนเราแล้ว
คือ คือจริงๆเนี่ยที่ดินผืนนี้แม่ซื้อมาตั้งแต่ผมอายุสิบขวบมันสี่สิบปีแล้ว
ครับ
แล้วแม่เนี่ยคือเหมือนกันเป็นเชฟอาหารอิตาเลียนมีเจ้าของเอ่อเป็นเจ้าของร้านอาหารอิตาเลียนแม่ก็เหมือนกันเหมือนเราเลยเอามะม่วงไปปลูกเลย
อืม
เกือบพันต้น
ตายไหมพี่
แล้ว ไม่ตายแต่เขาพาเราไปปลูกตั้งแต่สิบขวบ
อ๋อ
นั่นคือจุดเริ่มต้นที่เราทำไมถึงแบบอยากทำเกษตรมาตลอด
อ๋อแสดงว่าแม่ปลูกฝังพี่ในการเป็นเกษตรกร
ถูกเขาไม่ได้ปลูกฝังหรอกเขาเขาอยากเขาอยากทำเกษตรด้วยแล้วเขาไม่มีใครมาช่วยไง
อืม
เขาก็เลยเอาลูกเนี่ยมาช่วยมะม่วงบางทีราคามันก็ตก
อืม
จากโลละสิบยี่สิบเหลือโลสามบาทมันอยู่ไม่ได้ไงท้ายสุดก็คือโละมะม่วงออกแล้วก็ทิ้งพื้นที่น่ะสวนน่ะรกร้างปลูกนู่นปลูกนี่ก็ไม่ขึ้นเราก็เลยมาคิดแบบจะทำประโยชน์อะไรกับวัชพืชได้วะ
อืม อืมอืม
เห็นวัวควายแกะเนี่ยเมืองนอกมัน มันแทะ
อ๋อให้เอามากิน
หญ้าอยู่ตลอด ถูกครับ แล้วแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยผมก็เลยตอนช่วงเป็นนักแสดงก่อนโควิดสักปีผมก็เริ่มเอาเอาเงินเนี่ยไปสร้างเป็นโรงเรือนเล็กๆอยู่ติดกับพื้นแล้วไปซื้อแกะมาสิบตัว
ครับ อืม
แล้วก็ปล่อยดูปรากฏว่ามันกินเรียบหมดเลยทีนี้เราก็ไม่รู้เรื่องไงว่ามันจะต้องฉีดยาถ่ายพยาธิเวลาป่วยเจอฝนเจออะไรมันก็มีตายของมันอยู่เรื่อยพอโตมาก็เหมือนเกษตรกรทุกคนอ่ะพอเริ่มสตาร์ทอัพแบบอยากเลี้ยงสัตว์อ่ะแล้วไม่เป็นอ่ะ
อืม
คือสัตว์ ตายระเนระนาดเนี่ยเพราะว่าพยาธิล้วนๆนะครับเพราะมันกินกับดิน
อืม
กินกับดินพยาธิมันก็จะมันมันจะไข่ตามใบไม้อะไรเงี้ยพอมันกินเข้าไปเยอะเนี่ยพอมันเต็มกระเพาะปุ๊บเนี่ยมันก็จะเริ่มมีการอาการผอมแล้วก็เริ่มไม่กินอาหาร
ครับ อืม
แล้วก็ล้มภายใน สองสาม วันเลย
อืม
พอเข้าช่วงโควิด เราไปกู้เงินมาพอดีนะไปกู้เงินมาหนึ่งล้านบาทสร้างโรงเรือนกับกับค่าแรงประมาณ สามสี่ แสน ซื้อแกะเข้ามาร้อยตัว
อืม
ตัวละประมาณ ห้าพันนั่นก็คือ
เท่าไหร่พี่
ห้าแสน
ก็พอดีล้านหนึ่งเลย
เก้าแสนเหลือเงินหมุนเวียนนิดหน่อยจ้างคนสองคนเราก็สั่งแกะเข้ามาเลยโรงเรือนเสร็จปุ๊บเราก็จ้างคนสองคนเงินเดือน แปดพัน คนหนึ่ง เก้าพัน คนหนึ่งอยู่ในพื้นที่ปลูกหญ้าในแปลงแบบ สองสาม ไร่อย่างดีปรากฏว่าคือเวลาเราไม่อยู่เราไปแสดงหนังฮะแสดงละครนะ เขาเอาหญ้าให้นิดเดียวแล้วแกะร้อยตัวมันกินวันละเป็นตัน
อ่า
เอาให้ทีสิบยี่สิบโลมันจะไม่ตายได้ไง
อ่า อ๋อตายหมดเลยพี่
ถูกต้องครับตายไปห้าสิบหกสิบตัว
เอออ่ะอย่างนี้เดี๋ยวก่อนสมมติถ้าย้อนกลับไปในช่วง ช่วงในช่วงเวลาการเป็นนักแสดงหรือช่วงท้ายก็ได้มันมีจุดไหนมันมีอะไรไหมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบว่า ฉันอยากจะเลิก
จริงๆแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราจะเข้าอายุห้าสิบแล้วแล้วเราก็เห็น รุ่นรุ่นพี่รุ่นน้ารุ่นอาที่เป็นดารานักแสดงหลายคน ที่พออายุเยอะแล้วมันไม่มีอะไรรองรับ
ครับ
แล้วเราอยู่ใน circle ของการ หาเงินได้จำนวนหนึ่งเราอยู่รายได้ระดับกลางนะก็ไม่ถึงกับลำบากแต่เมื่อเรามีรายได้เราเราเราก็จะทำตามธรรมชาติมีครอบครัวผ่อนบ้านผ่อนรถทุกอย่างมันก็เหมือนงูกินหางอะได้มาก็หมดไปได้มาก็หมดไปพอถึงเวลาช่วงหนึ่ง อพออายุเยอะขึ้นนะครับรุ่นมันเปลี่ยนบทบาท ที่เราเคยเล่นอยู่มันก็ต้องเปลี่ยน ราคามันก็ลดลง
อืม
นะครับวันหนึ่งเกิด ช็อตขึ้นมาอย่างช่วงโควิดนี่ก็ชัดเจนเลยว่าเวลามันไม่มีงานมันเกิดอะไรขึ้นเอ๊ะถ้าเราวันหนึ่งเนี่ยเราใช้ เราใช้ร่างกายของเราทำงานแล้ววันหนึ่งเราป่วยหรือไม่มีงานขึ้นมาเราไม่มีรายได้แล้วเราจะกลายเป็นแบบนั้นเราก็เลยพยายามหาวิธีการทำ
อืม
passive income ขึ้นมา
อันนี้พี่พี่ฉุกคิดได้ตอนไหน
นานแล้วครับนานแล้วเป็นสิบปีแล้ว
อ๋อ แสดงว่าเตรียมตัว
คิดคิดมาตลอด
เตรียมตัวมาดีอยู่แล้ว
ถูกต้องคิดมาตลอด
แต่ถ้าคนอื่นเขาจะทำธุรกิจค้าขายทำไมพี่ถึงเป็นเกษตรกรเพราะเพราะแม่หรือเปล่า
คือ มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกคือคือเรามีความรู้สึกว่าเราถนัดอะไรเราไม่ถนัดอะไรแล้วไอ้พวกขายของขายข้าวขายของเนี่ยมันไม่ค่อยถนัดอย่างเมื่อก่อนแม่เปิดร้านอาหารอิตาเลียนผมก็ช่วยหมดเลยนะตั้งแต่ไปทำในครัวเป็นเด็กเสิร์ฟเป็นบาร์เทนเดอร์ทำกาแฟทำทุกอย่าง แต่ใจมันไม่รักอาชีพบริการอ่ะ มันจะต้องบริการลูกค้าลูกค้าจะงี่เง่าจะอะไรทั้งหลายแหละเราบ่นไม่ได้ผมก็เลยแบบมีความรู้สึกแบบเจออย่างนี้มาหลายปีมากแล้วแล้วรู้สึกแบบไม่เหมาะ
ครับพี่ อืม
ก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากอยู่ต้นน้ำ เป็นผู้ผลิตวัตถุดิบ
อืมเป้าหมายที่วางไว้ตอนแรกเลย อยากเห็นอะไรในในสวนเรา ในฟาร์มของเราพี่
จริงๆแล้วผมผมคิดว่าที่ผมเลือกปศุสัตว์นะที่ที่ผมชอบ ผมมีความรู้สึกแกะมันโตเร็วมันทนโรคแล้วมันก็สวย
อืม อืม
มันทำเป็นที่ท่องเที่ยวได้ก็กะว่าจะทำแกะอย่างเดียวพอเหตุการณ์โควิดมันผ่านมามันทำให้ผมได้ฉุกคิดว่าการที่จะทำอะไรหน้าเดียวเนี่ย เวลามันมันเกิดปัญหา
อืม
มันล้มเลยมันเละเละตุ้มเป๊ะเลยเพราะว่าในขณะเดียวกันเนี่ยตอนที่เกิดโควิดอะ แกะเนี่ยราคาตกถึงกับขายไม่ได้เลยแต่แพะดันราคาขึ้นแล้วตอนนั้นผมยังไม่ได้เลี้ยงแพะมันทำให้ผมคิดว่าทำไมกูไม่เลี้ยงแพะวะ
อืม
อ่า เสร็จแล้วเนี่ยพอพอปลายโควิดเข้าปีที่สามอ่ะผมก็พยายามหาเงินมาได้อีกก้อนหนึ่งก็เลยลองซื้อแพะมา
อืม
ปรากฏว่าแพะราคาตก
อ้าว
แกะราคาขึ้นเห็นไหม เห็นหรือยังว่ามัน
<laughs> มันอยู่ที่อยู่ที่ดวงด้วยพี่
มัน มันต้องถือไพ่สองหน้า
เข้าใจ
แล้วตอนนี้คือมันยิ่งทำให้ผมนอยเข้าไปใหญ่จนผมต้องเลี้ยงไก่ชน
ตอนนี้ที่ฟาร์มของพี่ เอาแกะก่อนกี่ตัว
ก็ทั้งแพะทั้งแกะประมาณห้าสิบกว่าตอนนี้ก็เริ่มออกลูก
ห้าสิบ แล้วไก่
ไก่ตอนนี้มีหกแล้วก็ออกลูกมาห้าสิบก็จำหน่ายไปแล้วประมาณสิบกว่าตอนนี้ก็เหลือสามสิบ
คือตอนสิ่งมีชีวิตมีหัวใจตอนนี้มีอยู่ร้อยประมาณร้อยหนึ่ง
ก็ ประมาณร้อยหนึ่งแต่ว่าถ้าผ่านไปอีกสักสี่ห้าเดือนน่าจะน่าจะมีหลายร้อยนะ
แล้วคนดูแลกี่คนนะพี่ตอนนี้
คนเดียวผมดูคนเดียวเลย
นอกจากประสบการณ์นี้เอาตอนแรกที่เราก้าวมาเป็นเกษตรกรตัวจริงเนี่ยมีใครท้วงไหมคนรอบข้างเราคนสนิท
โอ้ ยตั้งแต่เด็กๆแล้วเวลาผมจะทำอะไรก็ต้องมีคนทวงทำไม่ได้หรอก
เอาอย่างนี้กี่กี่กี่เปอร์เซ็นต์สนับสนุนกี่เปอร์เซ็นต์ท้วง
ไม่ไหวหรอก ส่วนใหญ่ร้อยเปอร์เซ็นต์อะท้วงหมด <laughs> จริงนี่ที่ผมทำเนี่ยเพราะเป็นผมเป็นคนดื้อชอบเอาชนะนะผมถึงมาถึงวันนี้
จริงเหรอ อ๋อสิ่งเดียวที่เราไปต่อได้เพราะว่าดื้อ
ดื้อเป็นคนชอบเอาชนะเหมือนเหมือนเมื่อก่อนเนี้ยตอนที่แบบอายุสิบแปดอะอยากเป็นนายแบบไง
อืม
แหมอยากเข้าวงการแม่ก็บอกเลยบอกอย่าไปฝันเลยเป็นไปไม่ได้หรอกขายของดีกว่า
อืม
แอบเลยแอบไปประกวดเองได้ที่สาม
เอาแต่ก็ได้ได้เป็นอ่ะเอาแต่ก็ได้อ่ะอ่า
ก็อ่าก็ก็ไปสามเวทีเลยไงก็ได้ที่สามได้ที่สองได้ที่หนึ่งแล้วก็มาเข้าวงการบันเทิง
อืม
พอจะไปเป็นดาราก็เอ้ยอย่าไปฝันมันไม่ได้เราก็พยายามพอคนแบบยิ่งบอกไม่ได้เราก็ยิ่งอยากได้
เพราะประสบการณ์เหล่านี้ตั้งแต่สิบแปดจนทำให้เรารู้สึกว่าณตอนนี้ห้าสิบเอ็ด
ใช่
เราเป็นเกษตรกรได้
ถูกเห็นไหมคือผมต้องการผมมองไว้เรียบร้อยแล้วเป้าหมายผมมีดิสซิพลินผมนะวินัยผมมีผมมีมาสามปีผมอยู่คนเดียว อดก็อดบางที มีก็มีบางทีนะครับอยู่กับหมาอยู่กับแกะไม่ได้คุยกับใครเลย
อืม
ผมทนมาได้ยังไงสามปีเพราะว่าผมเป็นคนอยู่คนเดียวได้
อืม
เป็นคนที่ไม่มองอุปสรรค
อืม
มองแต่จุดหมายที่จะไปอย่างเดียวแล้วก็วินัยทุกวันต้องทำ
อืม
ทำซ้ำไปซ้ำมาเอาสามร้อยหกสิบห้าวันคูณสามมันกี่กี่วันทำทุกวันเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมจนบางครั้งเราก็คิดกูมาทำอะไรอยู่ตรงนี้วะ
โอ้โห อืม <laughs>
แล้วก็ตอบตัวเองด้วยก็ทำตามเป้าหมายที่อยากได้ไง
อืม
ใช่ไหมเพราะว่าอะไรเพราะถ้าเราเกิดพลาดขึ้นมาทุกคนก็จะพูดเหมือนเดิมก็คือเหมือนกันทุกคนอ่ะแบบว่าเดี๋ยวมันก็วิ่งแจ้นกลับมา
อ่า
ถูกไหม
เออ
แล้วเราอายุห้าสิบเอ็ดแล้วทำอะไรเฟลมาเนี่ยมันก็
จริงพี่
ยิ่งไปกันใหญ่
จริง
นะครับเราเราต้องทำเป็นแบบอย่างให้กับลูกหลานหรือว่าคนที่กำลังจะทำอยู่
อืม
นะครับแล้วแล้วเรามีชื่อเสียงด้วย ลองคิดดูถ้าพังขึ้นมาแล้วกลับมาวันหนึ่งมานั่งสัมภาษณ์อ้าวตอนนี้ยังทำฟาร์มแกะเลิกไปแล้วอ้าวเลิกเข้ามายาวเลยทีนี้
อ่ะถ้างั้นพี่มีในตัวกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้ความมั่นใจ
ร้อยครับ
ตั้งใจ
ร้อยครับ
มุ่งมั่น
เกินร้อยทุกอย่างร้อยหมดเลยไม่ยอมมาถึงขนาดนี้แล้ว
ยอมแพ้ไหม นี่
โอ้ตัวดำมือมือพังหมดแล้ว
พี่ณตอนนี้เลยนะทั้งหมดเลยสามปีเนี่ย ลงทุนไปแล้วเท่าไหร่
โอ้ผมว่าน่าจะแถวเกือบสองล้านนะ
ตอนนี้ได้กลับมาประมาณเท่าไหร่
แทบไม่ได้กลับมาเลยเพราะอะไรมันมันเสียหายไป
เข้าใจ
อย่างนี้ครับช่วงเนี้ยพอผมแบบขายไก่ได้ทำอะไรได้ผมก็จะเอามาซื้อแพะแกะเข้ามา เท่าที่จะทำได้เราฉีดยาเองเป็นทำอะไรเองเป็นหมดให้แร่ธาตุอะไรเองหมดมันมีความสมบูรณ์มันออกลูกออกหลานไปเรื่อยรอบเนี้ยผมมีอยู่ประมาณตัวเมียสักสี่สิบตัว
อืม
ผมก็ต้องรอให้มันคลอดลูกพร้อมกันสี่สิบตัวแล้วมาดูว่ามันได้ตัวเมียเท่าไหร่
อืม
ถ้าสี่สิบตัวออกมาเป็นตัวเมียยี่สิบตัวก็เท่ากับว่าผมมีแม่พันธุ์เป็นหกสิบแล้วผมก็ต้องขายตัวผู้เพื่อที่เอามา ผ่อนจ่ายธนาคารแล้วก็เป็นจ่ายค่าอาหารในตัวที่มันเพิ่มขึ้นขึ้นมานี่คือเวของคนที่ทำปศุสัตว์ ได้ตัวเมียเก็บได้ตัวผู้ขายออก
อืม
เพื่อมาเป็นค่าใช้จ่ายนี่คือวิธี นะครับแต่แต่เกษตรกรที่ไม่ประสบความสำเร็จหมายถึงรายเล็กพอไม่มีตังค์ช็อตขายตัวเมียตัวผู้หมด
อืม
เสร็จแล้วไงแท่นพิมพ์แบงค์มันไม่มีแล้ว
ไม่เหลืออะไรแล้วพี่
แล้วเวลาจะมาเริ่มใหม่หาเงินที่ไหนตัวละห้าพันหกพัน
อืมอืม
สิบตัวก็ห้าหมื่นแล้วเยอะนะ
เข้าใจเหนื่อยไหม
เหนื่อยแต่ว่าผมบอกว่าอะไรที่มันผ่านไปแล้วผมจะไม่มองผมจะมองไปข้างหน้า
โอ้โหท้อไหม
จริงๆคือบางครั้งนะมันเหนื่อยมันเรียกว่าเหนื่อยดีกว่าเราทำงานเยอะไงมันนั่งแบบกินข้าวไม่ไหวอ่ะ คือต้องคิดอย่างแรกเลยเดี๋ยวนั่งพักแป๊บนึงแล้วอาบน้ำเพราะว่าเดี๋ยวกลางคืนมันจะหนาวอาบน้ำเสร็จก็จะกินข้าวสามสี่ทุ่มนอนแล้วเมื่อก่อนเป็นนักแสดงตีสองยัง
ใช่
ยังนั่งดูหนังอยู่เลยหกโมงเช้าจะถ่ายละครอยู่แล้วตีสองเดี๋ยวนี้สามทุ่มสี่ทุ่มโป๊ะ
แล้วตื่นกี่โมงพี่
หกโมงตีห้าครึ่งราวๆนี้ใครจะมีอาชีพอะไรเสาร์อาทิตย์บางทีได้หยุดของผมไม่มีวันหยุด
คุณผู้ชมครับเมื่อจากเส้นทางบันเทิงเนี่ยถูกเปลี่ยนเป้าหมายไปสู่เส้นทางสายเกษตรแล้วเนี่ยนี่เพียงแค่จุดเริ่มต้นนะฮะเรื่องราวหลังจากนี้จะเป็นยังไงนี่และที่สำคัญนะใครที่อยากได้เคล็ดลับดีๆจากเกษตรกรไฟแรงพี่โจโจ้ของเราเนี่ยสักครู่เดียวครับ เรื่องจริง Night Life